สวัสดีค่ะเด็กทุกคนวันนี้วิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้กนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการทำกะหรี่ปั๊บนะคะ เรามาดูส่วนผสมเลยว่าวันนี้ กะหรี่ปั๊บของเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูส่วนผสมของไส้กะหรี่ปั๊บก่อนนะคะ คือไส้ไก่นะคะ เราก็จะมี มันเทศหั่นเป็นสี่ลูกเต๋าแล้วก็ลวกให้สุกนะคะจากนั้นก็จะมี แครอทนะคะ เนื้อไก่ นะคะ แล้วก็จะมีหัวหอม เครื่องปรุงที่เราใช้ก็จะมีเนยสดนะคะ น้ำตาลทราย ซอสผัดนะคะ ผงกะหรี่ แล้วก็พริกไทย รสดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราให้เราใส่เนยสดลงไปก่อนนะคะ ผัดให้เนยสดหอมแล้วก็ละลายนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หัวหอมไปครึ่งหนึ่งค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป วันนี้เราจะเลือกใช้เนื้อไก่บด อ่าจากนั้นเราจะใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ ผัดให้ผงกะหรี่หอม จากนั้นเราจะใส่ซอสผัดนะคะปรุงรสก่อน ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็รสดีนะคะ พริกไทย
หนึ่ง
จากนั้นเราจะใส่ จากนั้นเราจะใส่มันเทศลงไปนะคะ ที่เรา ลวกสุกแล้ว
สาม
ตามด้วยแครอทค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ที่เหลือนะคะ ทั้งหมด นะ เราจะผัดจนกว่าเขาจะเข้ากันเป็นเนื้อเดียว พอผัดไปเรื่อยนะคะ เนื้อเอ่อไส้ของไส้ไก่ก็จะค่อยๆแห้งขึ้น เนื้อก็จะเข้ากัน นะคะ ชิมรสชาติได้ออกมีกลิ่นผงกะหรี่แล้วก็หวานเค็ม นะคะ สามรส พอผัดจนแห้งแล้วก็เอาขึ้นจากกระทะได้เลยค่ะ
สาม
หลังที่เราผัดไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไส้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือไส้ไก่ค่ะ อันนี้เราจะเริ่มทำแป้งนอกนะคะ ของกะหรี่ปั๊บค่ะ ส่วนผสมก็คือจะมีแป้ง อเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือ และเนยขาวค่ะ
สาม
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเอาน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปในน้ำก่อน นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ เราก็ใส่ลงไปในแป้ง เมื่อใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ
สาม
เมื่อแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราจะ ใส่เนยนะคะ จากนั้นเราจะนำแป้งที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ใส่เครื่องนวดให้เนียนค่ะ หลังจากนั้น แป้งที่นวดได้ที่แล้วก็จะมีลักษณะเนียนค่ะ แป้งที่ได้ แป้งที่ได้จะมีลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักสิบนาทีเพื่อให้แป้งคลายตัว เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งชั้นในค่ะ โดยมีส่วนผสมนะคะ ก็คือมีแป้งอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ แล้วก็เนยขาวค่ะ นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะอันดับแรกเราให้เราเอาเนยขาวใส่ลงไปในแป้งอเนกประสงค์ก่อนนะคะ จากนั้นนวดให้เป็นเนื้อเดียวค่ะ หลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะคะ แป้งชั้นนอกจะมีลักษณะ หลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะคะ แป้งชั้นในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งให้ได้สิบแปดก้อน เท่าเท่ากับแป้งชั้นนอกก็อีกสิบแปดก้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งชั้นนอกนะคะ ให้ได้ก้อนละสี่สิบกรัมค่ะ ได้สี่สิบกรัมนะคะ จากนั้นเนี่ยไม่ได้เราให้นักเรียน ปั้นให้เป็นก้อนกลม นะคะ และพักไว้ค่ะ
อันนี้เป็นแป้งชั้นในนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น ยี่สิบ กรัมเหมือนกันนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ
เมื่อตัดแป้งและคลึงให้กลมแล้วก็จะได้ อย่างละสิบแปดลูกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาแป้งในใส่ไปในแป้งนอกนะคะ โดยใช้ให้ แป้งนอกนะหุ้มแป้งในให้สนิทค่ะ โดยวิธีการนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ เอาแป้งในใส่ไปแป้งข้างนอกนะคะ หุ้มให้มิด นะคะ แล้วก็พักไว้อ่ะดูอีกทีนะคะ เมื่อปั้นจนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักสิบนาทีเพื่อให้แป้งคลายตัว แล้วเราจะมาคลึงกันค่ะ เมื่อเราพักแป้งได้สิบนาทีนะคะ เราจะนำแป้งที่พักได้เนี่ยมาคลึงครั้งที่หนึ่งก่อน นะคะ วิธีการคลึงก็คือเวลานักเรียนลากไม้คลึงไปเนี่ยต้องไม่ให้ตกขอบแป้งนะคะ แล้วก็รีดให้มันเสมอกัน มีน้ำหนักเท่ากันเรียบเป็น ผืนเดียวนะคะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราจะกลับแป้งนะคะ จะมี ด้านที่ไม่เรียบเนี่ยเอาไว้ด้านในแล้วเราก็ผ่าน เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้สิบนาที ทำแบบนี้สามรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบที่สองมาครบสิบนาทีนะคะ ถ่ายวิดีโอด้วยนะ ถ่ายเหมือนขั้นตอน เมื่อครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราจะเอาแป้งมา วางเป็นท่าตั้งค่ะ ลักษณะนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราจะคลึง นะคะ ค่อยๆคลึงเขาให้แบน เป็นแนวตั้ง นะคะ แล้วก็ ทำท่านอน เพื่อให้แป้งนี้นะกว้างขึ้น พื้นที่กว้างขึ้น เมื่อได้ความกว้างของแป้งแล้วนะคะ ก็ทำท่าเดิมก็คือทำจับแป้งให้เป็นท่าตั้ง และคลึงให้ยาวค่ะ และบาง นะคะ เท่าที่จะบางได้ มีลักษณะนี้นะคะจากนั้นเนี่ยก็กลับแป้ง และค่อยม้วนค่ะ และขณะนี้จะพักอีกสิบนาทีค่ะ หลังจากที่เราพักรอบที่สองแล้วนะคะเราก็จะเอาคลึงครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สามนะคะก็ตั้งแป้งนะคะ แล้วก็รีดให้เขาแบนก่อน แล้วก็ขยายให้เขากว้างขึ้นด้วย นะคะ แล้วก็คลึงยาว ให้บางที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ กลับด้านแป้งนะคะเอาข้างในเข้า และม้วนค่ะ หลังจากนี้เราจะพักไว้สิบนาทีแล้วก็จะขึ้นรูปค่ะ เมื่อพักครบสิบนาทีแล้วนะคะเราจะนำแป้งที่ได้เนี่ยมาตัดเป็นห้าส่วนค่ะ โดยกะประมาณเอานะคะให้ได้ห้า ถ้าเท่ากัน นะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็กด ให้แบนก่อนนะคะ กดให้แบนก่อนนะคะจากนั้นเราก็เอาแป้ง เวลาเรากดลงไปอย่าให้ ไม้คลึงออกไปนอกแป้งนะคะแล้วก็กลับด้าน ขยับให้เป็นวงกลมค่ะ คลึงจนกว่ารีดจนกว่าแป้งจะบาง ไปเรื่อยๆ ให้มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ แป้งที่ได้จะดีมากเพราะว่าเป็นชั้นแล้วก็บาง หลังจากนั้นเมื่อได้แป้งแล้วเราจะใส่ไส้ค่ะทีนี้วิธีการใส่ไส้เราจะมีสองแบบก็คือ พับและจีบด้วยมือนะคะคลิปไปรอบๆกับใช้เครื่องคลิปเดี๋ยวเรามาดูเครื่องคลิปก่อนนะคะว่าเป็นลักษณะยังไง
จากนั้นนะคะเราก็นำไส้ใส่ลงไปข้างในนะคะ พอประมาณ แล้วเราก็ ปิดแบบนี้เลย แล้วเราก็กด นะคะ จากนั้นเราก็ ดึงแป้งที่เหลือ ออกนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากการใช้เครื่องคลิปนะคะ
วิธีที่สองนะคะ คือการขีบด้วยมือ ก็คือพอเมื่อคลึงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับด้าน ด้านในไว้ที่ฝ่ามือนะคะ เอาไส้ใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ประกบ ให้เป็นลักษณะครึ่งวงกลม แล้วก็บีบให้สนิท นะคะ กดให้ติดกัน และเริ่มขีบค่ะ นะคะ บีบและผลัก บีบและผลัก ให้เป็นลักษณะเหมือนเกลียวเชือกค่ะ ติดกับตรงแป้ง พยายามอย่าเอานิ้วโป้งบีบตรงตัวนะคะ มันจะได้กลม ลักษณะที่ได้จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ กะหรี่ปั๊บที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาทอด เวลาทอดให้เราใช้ไฟอ่อน น้ำมันร้อนนะคะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน อันนี้คือกะหรี่ปั๊บที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูนะว่าหน้าตาเนี้ยเขาสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้กะหรี่ปั๊บของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาชมต่อไปว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำเมนูอะไรต่อไปงั้นครูทั้งสองคนก็สวัสดีค่ะ